The Moment วันนี้นำเสนอเรื่องเกมล้ม สวสีน้ำเงิน ลึกแต่ไม่ลับ ยกระดับเข้าสู่วังวนอันตรายเข้าไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวุฒิสภาที่ผ่านกระบวนการเลือกตั้งกันเอง สะเด็ดน้ำเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตีนตุ๊กแกมาได้จิ๊บจิ๊บเพียง แปด เดือน ทำท่าจะป่าช้าแตกซะแล้ว โดนงานเข้าครั้งใหญ่ เริ่มจากกลุ่มผู้สมัครสวที่สอบตกกับว่าที่สวที่อยู่ในบัญชีสำรอง ยื่นเรื่องให้กกต.ตรวจสอบแล้ว สอยพวกที่ได้รับเลือกที่ได้รับการปล่อยผีไปก่อนหน้านี้ มีความผิดหลายกรรมหลายวาระเป็นต้นว่าชวนให้เกิดข้อสงสัยว่าน่าจะมีการกระทำความผิด ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ได้มาโดยไม่ชอบธรรม เพราะพบว่าบางจังหวัดมีสวสิบสี่คน เก้าคน เจ็ดคนบ้าง มันไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ การเลือกกันเองมีการวางแผนซับซ้อน ซ่อนเงื่อนเป็นขบวน ไม่มีความโปร่งใสมาตั้งแต่น้ำแรก ระดับอำเภอ โดยจัดผู้สมัครกลุ่มละ ห้า คน รวม หนึ่งร้อย คน ได้ระดับอำเภอทั้ง เก้าร้อยยี่สิบแปด อำเภอ ทำให้บางจังหวัดมีผู้สมัครจำนวนมาก มีการจ่ายค่าตอบแทนกันเบื้องต้น ห้าพัน บาท ระดับจังหวัด หนึ่งแสน บาท และก๊อกสุดท้ายระดับประเทศ หนึ่งแสน บาท หากได้เป็นสวตามเป้า ก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสน บาทครับ จึงนำเรื่องต่างๆเหล่านี้เข้ายื่นร้องเรียนต่อสำนักงานกกต.ร้องคัดค้านการเลือกสวว่าไม่บริสุทธิ์และเที่ยงธรรม มีการหัวกันอย่างอึกทึกคึกโครม แต่แทนที่กกต.จะเร่งมือดำเนินการตามคำร้องกับรำวงเท่งปะตะตึงโหน่ง ตามมาตรา หกสิบสอง กำหนดเอาไว้ว่า หากคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลเลือกตั้ง สวแล้ว ถ้ามีหลักฐานอันเชื่อได้ว่าผู้สมัครหรือผู้ใดที่ไม่ใช่ผู้สมัครกระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือก หรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่น อันทำให้การเลือกไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม กกต.สามารถยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา เพื่อให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นได้ แต่เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กกต.มีประกาศรับรองผลเลือกตั้ง สว สองร้อย คน และสำรอง เก้าสิบเก้า คน ทั้งๆที่มีประเด็นร้องเรียน สี่สิบเจ็ด เรื่อง ทั้งหัว ล็อกโหวต จัดตั้ง แต่กกต.กลับเพิกเฉย ดึงจังหวะจนกางเกงหลุดตูดโผล่ กลุ่มสวสำรองที่ชักตะพานเหงียนรอ หวังว่าตนเองจะได้เลื่อนขึ้นเป็นสวกับเขาบ้าง หากกกต.ดำเนินการตามคำร้อง แต่ทำท่าจะรับประทานแห้วถาวร ก็เลยตีกรรเชียงไปหากลวิธีใหม่ นั่นก็คือกลุ่มสวสำรอง ภายใต้การนำทีมของพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้ว นำหลักฐานย้ายข้ามเขตไปยื่นร้องขอความเป็นธรรมต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ก็เลยเป็นเรื่องเพราะพลตำรวจโทคำรบ ไม่ใช่อดีตนายตำรวจเก่าที่เกษียณแก่หงำเหงือก ดุจขอนไม้ไร้ค่า เพราะว่าก่อนปลดระวาง มีตำแหน่งแห่งหนถึงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยังมือฉมังด้านหลักฐาน เพราะเคยนั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดแต่ประการใด หลักฐานประจักษ์พยาน ที่กลุ่มสวสำรองนำไปยื่นร้องกับ ดี เอส ไอ มีครบบริบูรณ์ทุกองค์ประกอบ ทั้งโพยกระดาษ มีตารางเขียนตัวเลขที่ถูกขยำทิ้งไว้ในห้องน้ำเมืองทองธานี สถานที่เลือกโค้งสุดท้ายระดับประเทศ ด้วยความช่ำชองทางการสืบสวน เมื่อพบร่องรอยต้องบันทึกไว้ มีการนำมือถือ มาถ่ายรูปโพยกระดาษเก็บไว้ มีตัวเลขที่ปรากฏบนกระดาษที่เป็นหลักฐานนำมาเปรียบเทียบกับการลงคะแนนสว พบกลุ่มหมายเลขซ้ำๆตรงกันสูงกว่า หนึ่งร้อย คน ได้รับเลือกตรงตามโพย สวสำรองกับผู้สมัครสวที่พากันพาเหรดตกทั้งระดับจังหวัดประเทศ นำมามัดรวมเข่งเข้าด้วยกัน และยื่นเรื่องร้องเรียนตรงกับ ดี เอส ไอ จึงเป็นจิ๊กซอว์สำคัญยิ่งทำให้ ดี เอส ไอ ก้าวหน้าสืบสวนสอบสวนเชิงลึก ยิ่งขุดยิ่งเจอ นอกจากโพยปริศนาแล้วก็ยังมีเงื่อนงำจากบุคคล ดี เอส ไอ ไม่งมโข่งให้เสียเวลา โดยเปล่าประโยชน์ ทำให้เชื่อมและเชื่อได้ว่า มีการกระทำกันเป็นขบวนการรูปแบบคณะบุคคล จัดตั้งเป็นเครือข่ายฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญเพื่อให้ได้มาซึ่งสว มีการวางแผนกันสลับซับซ้อนเฉพาะในกลุ่มขบวนการ นัดหมายกันทำโพยหัวกันในพื้นที่ โดยในโรงแรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาติดแม่น้ำ ปทุมธานี และนครนายก มีการแจกเสื้อสีเหลืองให้ผู้สมัคร อำนวยความสะดวกโดยการจัดหารถตู้ส่งไปเมืองทองธานี มีผู้สมัครร่วมขบวนการ หนึ่งพันสองร้อย คน ผลการเลือกตั้งรอบเช้าและรอบไขว้เป็นไปตามโพยหัว มีผู้ได้รับเลือก หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน สำรอง สอง คน ที่โกโซบิ๊กทำท่าจะไปกันใหญ่ หลักฐานประจักษ์พยานที่ ดี เอส ไอ ได้รับจากสวสำรอง นำมาแกะลายแทงบีบผลการสอบสวน นวดไปนวดมาเข้ากฎเหล็กหัว เข้าข่ายฐานความผิด อาญาฐาน อ้างยี่ ซ่องโจร ฟอกเงิน ซึ่งเป็นความผิดด้านความมั่นคงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก เป็นกฎหมายอาญาซึ่งอยู่ในหมวดความมั่นคง โดยกำหนดองค์ประกอบความผิดเอาไว้ว่า ผู้ใดกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา หนังสือ หรือวิธีอื่นใด อันไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต เพื่อให้เกิดความปั่นป่วน เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี เกมล้มสวสีน้ำเงินค่อยๆยกระดับทีละสเต็ป ล่าสุดปีนบันไดไปอีกขั้น ดี เอส ไอ อ้างคำร้องของสวสำรอง ผู้สมัครสวสามคน ระบุว่าทั้งสามคำร้อง พบว่ามีการกระทำความผิดทางอาญา ทาง ดี เอส ไอ ต้องรับสอบสวนในส่วนที่พบการกระทำความผิดทางอาญา พลตำรวจตรียุทธนาแพรดำ อธิบดี ดี เอส ไอ นำกรณีดังกล่าว ไปขอมติต่อที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษ เมื่อช่วงบ่ายแก่ๆวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ให้รับกรณีฮั้วเลือกตั้งสวไว้เป็นคดีพิเศษ โดยให้เหตุผลว่า พบว่ากระทำความผิดต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มีลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรม แบ่งหน้าที่กันทำ มีฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการเตรียมโปรแกรมคำนวณการลงคะแนน ออกเป็นโพยฮั้ว เพื่อให้ผลลัพธ์จำนวนสวที่ต้องการ เตรียมบุคคลที่มาลงคะแนนเรียกว่า กลุ่มพลีชีพ หรือโวเตอร์ งานนี้สวสีน้ำเงินมิต่างอะไรกับตุ๊กแกตัวเดียว สู้กับแมงป่องงูตะขาบ โอกาสรอดยากครับ